หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางคีวินคิเลเฮอร์ในด่านมือสองประจำทีมของเราหลังจากเจ้าตัวเองก็ตกเป็นข่าวเรื่องความต้องการย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์มาอย่างต่อเนื่อง ทว่าล่าสุดหลังจากเขาเดินทางกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นเขาก็ได้ถูกนักข่าวสอบถามถึงเป้าหมายของตัวเองในการแข่งขันฤดูกาลใหม่และเจ้าตัวก็เปรยเลยว่าต้องการจะอยู่เดินหน้าไล่ล่าตำแหน่งแชมป์กับทางลิเวอร์พูลต่อไป เห็นได้ชัดเลยนะว่าผมอยู่กับสโมสรแห่งนี้มาอย่างยาวนานมากๆคิเลเฮอร์กล่าว ผมลงเล่นที่นี่มาตั้งแต่ผมเพิ่งจะอายุได้เพียงแค่สิบหกปีเวลามันผ่านไปรวดเร็วมาก แล้วด้วยความสัตย์จริงเลยผมมีความสุขกับทุกนาทีที่สโมสรแห่งนี้ผมก็แค่ต้องการจะเดินหน้ามันต่อไปและพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง ผมมีความสุขอย่างมากและผมก็จะเดินหน้าต่อผมคิดว่ามันเหมือนกับปีที่แล้วนั่นแหละเห็นได้ชัดเลยว่าผมได้รับโอกาสลงสนามค่อนข้างจะเยอะแล้วมันก็มีหลายเกมเลยนะที่ผมทำผลงานออกมาได้ดีด้วย ดังนั้นผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถโชว์ผลงานแบบนั้นออกมาให้เห็นได้อีกและรักษาระดับฟอร์มการเล่นของผมเอาไว้ แน่นอนที่สุดว่าผมต้องการจะคว้าแชมป์ให้ได้แล้วเราก็ทำมันได้สำเร็จเสียด้วยกับการคว้าแชมป์คาราบาวคัพเมื่อปีก่อน ด้วยเหตุนี้ผมเลยไม่คิดว่าปีที่แล้วมันเป็นหายนะหรืออะไรที่ย่ำแย่ขนาดนั้นสำหรับสโมสรของเรานะ ขณะเดียวกันบรรดาแกนหลักสำคัญของทีมก็ยังคงอยู่กันครบเหมือนเดิมเราจะเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จต่อไปแล้วมันก็ไม่ใช่การสร้างทีมขึ้นมาใหม่ทั้งหมดหรืออะไรแบบนั้นอย่างที่ผู้คนเข้าใจกันด้วย ทว่ามันจะเป็นการต่อยอดความสำเร็จจากสิ่งที่เราได้วางรากฐานและสร้างมันขึ้นมาแล้วต่างหากล่ะเราจะพยายามเดินหน้ามากขึ้นอีกนิดผลักดันตัวเองให้มากขึ้นอีกหน่อยและก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองไปให้ได้หากเราทำได้แบบนั้นตำแหน่งแชมป์มันก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อม ไหนๆก็พูดถึงอนาคตของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูอีกคนที่ก็น่าสนใจอย่างยิ่งกับทางเซฟฟันเดนเบิร์กปะกลังดาวรุ่งอนาคตไกล เมื่อเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นระหว่างถูกยืมตัวไปอยู่กับทางไมล์ศูนย์ห้าเมื่อฤดูกาลที่แล้วก่อนที่เขาจะมีรายงานข่าวออกมาว่าริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทีมเราต้องการจะเก็บเขาเอาไว้กับสโมสรต่อไปเพื่อเป็นแบ็กอัพให้กับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลสื่อชื่อดังจากแดนกังหันลมบ้านเกิดของตัวนักเตะเองก็ออกมายืนยันเลยว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีต้องการจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปและเขาก็ได้แจ้งความประสงค์ของตัวเองให้ทางผู้บริหารของสโมสรรับทราบไปแล้วอีกด้วย ตัวของเซฟฟันเดนเบิร์กและเอเย่นผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับเขาได้แจ้งให้กับทางต้นสังกัดอย่างทางลิเวอร์พูลรับทราบไปแล้วว่าเขาต้องการที่จะย้ายทีมออกไปฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลระบุ นอกจากนี้เขาก็ยังได้แจ้งให้กับทางสโมสรรับทราบอีกด้วยว่าการประเมินค่าตัวในเบื้องต้นของเขาที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์นั้นสูงจนเกินไปและมันก็ไม่ได้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงจากสัญญาที่เหลืออยู่ของเขาอีกแค่เพียงสองปี แน่นอนว่าทาง พี เอส วี ไอโฮเฟน ที่มีการแสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามาอยู่ด้วยก็มีมุมมองเดียวกันดังนั้นตัวเลขดังกล่าวข้างต้นจำเป็นจะต้องมีการถูกปรับลดลงมา แต่สิ่งที่ทำให้มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นก็คือริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่และอาร์เนอร์ สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ของพวกเขามีความพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้ทางฟันเดนเบิร์กยอมอยู่กับทีมต่อไปเขายืนยันว่านักเตะจะได้รับโอกาสจากทางลิเวอร์พูล เมื่อพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับดาวรุ่งมากพรสวรรค์ภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูทางแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์อย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงทีมชาติอียิปต์กันบ้าง หลังจากเขาเดินทางกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับทีมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากไม่จำเป็นต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติในการแข่งขันสำหรับเกมโอลิมปิกส์ในกรุงปารีส ทั้งนี้เพราะมันไม่ใช่การแข่งขันที่ได้รับการรับรองจากทางฟีฟ่าทำให้สโมสรของเราไม่ถูกบีบให้จำเป็นจะต้องปล่อยตัวนักเตะไปในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว นั่นย่อมจะส่งผลกระทบต่อการเตรียมความพร้อมในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ ด้านทางอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของเราก็ได้เริ่มต้นทำงานกับทางซาร่าไปแล้วในบางส่วนและเจ้าตัวก็รู้สึกประทับใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่เขาได้เห็นจากลูกทีมใหม่คนนี้ระหว่างการฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา โมฮัมเหม็ดซาร่าได้กลับมาแล้วนะสล็อตกล่าวระหว่างการไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับช่องทีวีอย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูล เขากลับมาได้อย่างแข็งแกร่งเราจะเห็นได้เลยว่าเขามีสภาพความฟิตที่ยอดเยี่ยมมากมายขนาดไหนนั่นแหละเป็นสิ่งที่เขาแสดงมันออกมาให้เห็นโดยตลอดและในปีนี้เขาก็จะสามารถรักษาความฟิตแบบนั้นเอาไว้ได้เหมือนเดิม ทั้งนี้นอกจากตัวของซาร่าแล้ว วาตารุเอนโดห้องเครื่องกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นก็เป็นนักเตะระดับซีเนียร์อีกคนของทีมเราที่ได้เดินทางกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นในสัปดาห์นี้แล้วด้วยเช่นเดียวกัน นั่นจึงทำให้ทางสล็อตออกมาวาดแผนการที่เขาได้วางเอาไว้สำหรับการใช้งานนักเตะมากประสบการณ์ทั้งสองคนนี้นอกเหนือจากสิ่งที่พวกเขาจะต้องแสดงให้เห็นในสนาม สิ่งที่เราต้องการจากตัวพวกเขาก็คือการเป็นแบบอย่างให้กับบรรดานักเตะดาวรุ่งทั้งหลายภายในทีมนะสล็อตกล่าวต่อ แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าสำหรับพวกเขาแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็เหมือนกับนักเตะคนอื่นนั่นแหละนั่นก็คือการรักษาสภาพความฟิต เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ เมื่อบรรดาสื่อที่เชื่อถือได้ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเจมส์เพียสจากทาง The Athletic หรือฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งก็ออกมาประสานเสียงตรงกันเลยว่านี่คือตำแหน่งที่ทีมของเราหันให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆสำหรับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์ ล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทาง เอช ไอ ที ซี อีกสื่อชื่อดังที่ได้ออกมาระบุเลยว่าหนึ่งในคนที่เราหมายตาอยู่ก็คืออาเดรียน ราบิโอ มิดฟิลด์จอมเก๋าชาวฝรั่งเศสของทางม้าลายยูเวนตุสเมื่อสัญญาของเขาเองก็มีสถานการณ์ที่เป็นใจอย่างยิ่งยวด ในตอนนี้ราบิโอได้กลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นที่สามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวหลังจากเขาเพิ่งจะหมดสัญญากับทางเบียงโคเนรี่มาแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา นั่นทำให้การดึงตัวเขาเข้ามาแก้ไขปัญหาระยะสั้นให้กับทีมจึงเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งโดยเฉพาะหากเราพลาดบรรดาเป้าหมายหลักที่มีค่าตัวสูงจนเกินไปในตลาดซื้อขาย รายงานข่าวดังกล่าวยังมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มีการติดต่อไปหาทางเอเย่นส่วนตัวของนักเตะเพื่อแจ้งความสนใจในตัวของทางราบิโอให้รับทราบไปแล้วอีกด้วย นอกจากนี้มันก็ยังมีการสอบถามในเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราแต่นอกเหนือจากทางลิเวอร์พูลแล้วปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและปืนใหญ่อาร์เซนอลเองก็มีการติดต่อไปหาทางเอเย่นส่วนตัวของราบิโอแล้วด้วยเหมือนกัน ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่ที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวของสื่อหลายสำนักไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศอังกฤษหรือที่ประเทศอิตาลีตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา นั่นก็คือการไล่ล่าตัวเอเดซอนมิดฟิลด์ตัวเทพของทางอัตแลนตาหลังจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมายืนยันไปก่อนหน้านี้แล้วว่าลิเวอร์พูลของเราให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่จริงและถึงขั้นที่มีการติดต่อไปหาเอเย่นส่วนตัวของเขามาอย่างต่อเนื่องในหลายโอกาสแล้วด้วย ล่าสุดทาง Give Me Sport อีกสื่อชื่อดังก็ออกมาตอกย้ำในประเด็นดังกล่าวข้างต้นด้วยอีกเสียงว่านี่คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลของเราต้องการจะเร่งปิดดีลคว้าตัวเขามาร่วมทีมแอนฟิลด์ให้ได้โดยเร็วและสิ่งที่มันน่าสังเกตก็คือผู้ที่ออกมาเดินเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเองก็คือทางริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเรา เมื่อเขามีความสัมพันธ์ส่วนตัวอันดีกับบรรดาผู้บริหารของทางอัตแลนตาและฮิวจ์ก็หวังจะใช้ช่องทางดังกล่าวข้างต้นเป็นเหมือนสะพานเพื่อให้ทีมของเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมในครั้งนี้ ขณะเดียวกันทางฝั่งของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเองก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราด้วยเหมือนกันหลังจากเจ้าตัวมองว่านี่มันคือโอกาสในการจะพัฒนาเส้นทางอาชีพของเขาไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโอกาสที่เจ้าตัวจะได้มาโชว์ฝีเท้าบนหนึ่งในลีกที่ดีที่สุดของโลกณช่วงเวลานี้อย่างการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่ซึ่งเจ้าตัวเองก็ไม่อาจจะตอบปฏิเสธได้ ทั้งนี้มันเป็นที่เชื่อกันว่าค่าตัวระดับ สี่สิบห้า ล้านปอนด์จะเพียงพอต่อการพรากตัวนักเตะไปร่วมทีมเมอร์ซี่ไซด์ดังกล่าวและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่ทีมของเราจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดถึงความคืบหน้าที่จะมีออกมาต่อไปตามลำดับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ